คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุ อะหัง วันทามิ ธาตุโย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุทั้งหลายที่สถิตอยู่ในจักรวาลทั้งหลายทั้งพรหมโลกและดาวดึงส์ อะหัง วันทามิ สัพพโส ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงด้วย พุทธัง ธัมมัง สังฆัง เอวัง ธาตุโย จัตตาลีสะสมา ทันตะ เกสา โลมา นะขาขี จะอะหัง วันทามิ ธาตุโย